โอ้ซูนิวนะครับ จำได้บ่ซูนิวแล้วบ่เคยใส่นิ้วใด
จำได้
บ่ได้รวยปลอมนะจ๊ะรวยจริงๆนะบอกให้นี่เก้เด้
รวยจริงรวยเจียง
นี่นะครับผมอยู่ที่อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเวลาตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้วนะครับเป็นกรรมหอดหลังเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่มาเจอเข้ากับสภาพมาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทียูทูบเบอร์เยอะมาก นี่ สุดยอด บัวสวัสดิ์อาจารย์สายันซาวนะครับ
มารักมารุต
ทำด้วย มาหอดหลังเวทีแล้วน้องๆกับเสียหอยชุดแขวนชุดตากชุดนะครับเตรียมชุดไปเพื่อการแสดงคืนนี้นะครับผม อุบลสายันสาวสำหรับด้านบนเวทีนะครับผมก็จะเป็นการ เตรียมไฟ เครื่องไฟ มื้อนี้ใส่ของ อุบลสายันซาวนะครับ ทำอะไรครับ
ปูผ้าใบค่ะไว้วางอุปกรณ์นะคะ
ครูผ้าใบทำอะไรนี่ อ๋อ ชอบเสียบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้ย
เสียบอะไร
เสียบขนค่ะ
อ๋อเสียบขนเสียบขน
ยังบ่ว่าวหายัง500ผู้ใดหากันยังบ่ว่าว50
นะครับถึงเวลาหมอลำพ่อกระสิถือคู่ ไปอาบน้ำแบบนี้นะครับผม หันมากันดู ใต้เวทีใต้เวที
คนข่างไปที่เง่ากว่าคน
ไปอาบน้ำหรอปะครับ เย็นปะครับ บ่หนาวปะครับ โอ้ยกินไปจะแซ่บแท้
ต้องให้ผมปั่นเป็นเดียวว่า
แซ่บครับพี่น้องครับ
ปั่นน้อยๆพ่อ
ข้างหน้าเวที อีกหนึ่งรอบ
ที่ตั้งนานนะ
ว่าจะเป็นประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมกับใช้เวลาในการ สร้างชื่อเสียงมา หลายปีนะครับผมและกับว่าสิเป็นงานแต่ละมือนะครับผมเฮาก็ต้องเตรียมทุกอย่างนะครับให้มันพร้อมนะครับว่ามันสิเป็นแสงสีเสียงหรือว่าเป็นแดนเซอร์ทีมงานชุดเชิ้ตนะครับผมแม่แวน คอนวอยแม่ครัวอหย่างทุกอย่างนะครับประกอบกันนะครับพี่น้องจังใดก็ให้กำลังใจทีมงานประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมให้กำลังใจเบนให้กำลังใจทุกๆคนนะครับผมไปไสมาไสอย่าลืมแวะเวียนมาเบิงนะครับหน้าเวทีนะครับม่วนก็หลังเวทีนะครับผมว่าหลังเวทีอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับผมจังใดก็ฝากคลิป ฝาก ทุกอย่าง <laughs> แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเมื่อนี้ พอสำนีนะครับผมบ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะครับไปแล้ว